Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day.
สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Channel Outfit of the Day คุณแม่ขาพาแต่งสำหรับ Winter Outfit วันนี้ เลือกที่จะแต่งตัวแนว sport sport นิดนึงนะคะ ก็เลยหยิบชุดวอร์มสีแดงเข้มของ Adidas เป็นชุดเซตแบบนี้ค่ะ แล้วก็หน้าหนาวของ Bergen Norway นะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือ เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้เป็น buff jacket ของบิยังค่ะ กระเป๋าผ้าใบสีดำของโยกถุงมือผ้าร่มบุใยกันหนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตุ้มหูสีเลือดหมูค่ะ หน้าหนาวสิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ กำไลสะท้อนแสงหรือว่ากำไล reflect แบบนี้นะคะ จะต้องคาดไปที่ แขนเสื้อค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวที่นี่มืดเร็ว ถุงเท้าไหมพรมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ รองเท้าก็ยังเป็นคู่โปรดอยู่นะคะ Ecco ที่บุด้วยใยกันหนาวแบบนี้ค่ะ สำหรับรองเท้า winter นะคะแม่นุชจะแนะนำตลอดว่าต้องซื้อเผื่อหนึ่งไซส์นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ถุงเท้าสองชั้นนะคะ เป็นถุงเท้า basic สีดำ แล้วก็เป็นถุงเท้าไหมพรมแบบนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่จะขาดไม่ได้ เวลาใส่เสื้อผ้านะคะ วันนี้อากาศไม่หนาวมากก็จะใส่เป็นเอ่อเป็น singlet นะคะ หรือว่าเป็นเสื้อกล้ามสีดำ แล้วก็ถุงน่องไหมพรมค่ะ ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชมาพร้อมกับลุค sport sport สำหรับ Winter Outfit นะคะ นี่ก็จะเป็น Basic Singlet นะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อกล้าม ที่จะต้องสาวๆ จะต้องมีติดบ้านไว้นั่นก็คือสีดำสีขาวนะคะสำคัญมากสำหรับแม่นุชหรือไม่ถ้าอากาศหนาวๆมากๆสำหรับคนยุโรปเนี่ยจะมีเป็นชุด thermal หรือว่าเป็นชุดให้ความอบอุ่นที่ทอมาจากขนแกะ หรือไม่ก็จะเป็น basic top ที่ใส่ไว้ด้านในเวลาที่ใส่เสื้อไหมพรมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นถุงน่องไหมพรมแบบนี้สำหรับคนขี้หนาวแบบแม่นุชแล้วก็ขึ้นรถเมล์ค่ะ เราจะต้องนึกถึงว่าเวลาเรายืนหรือว่าเราเดินไกลๆหรือว่าเดินนานๆนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยจ้า วันนี้แม่นุชก็มาพร้อมกับ นี่เป็นกางเกงวอร์มแบบนี้นะคะของ Adidas ค่ะ นี่ก็จะเป็นถุงน่องนะคะใยสังเคราะห์หรือว่าแม่นุชเรียกว่าไหมพรมนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงเท้าเบสิกสีดำแบบนี้ เพราะว่าต้องใส่สองชั้นค่ะ แล้วก็นี่เป็นกางเกงวอร์มของ Adidas นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะวันนี้ ก็จะออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องนึกถึงว่าเรายืนรอรถเมล์หรือว่าเดินไกลๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ ของ Adidas เป็นเซตเดียวกันสีแดงเข้มค่ะ จะใส่นะคะ แบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะพี่นุชมาพร้อมกับนี่ตุ้มหูคู่โปรดเลยนะคะ จาก เอส แอนด์ เอ็ม ค่ะ คู่หนึ่งก็ ร้อยกว่าบาท น่าจะสักร้อยห้าสิบค่ะ จำราคาไม่ได้เหมือนกันซื้อมา นานแล้วเหมือนกันนะคะ จะออกไปข้างนอกค่ะ ถ้าสามีกลับมาไม่ทันก็จะนั่งรถเมล์ก็เลยต้องเผื่อใส่เสื้อผ้าที่ อุ่นๆนะคะ จริงๆหิมะข้างนอกตอนนี้ก็เริ่มละลายหมดแล้วนะคะ พอฝนตกลงมาก็หิมะจะเริ่มละลาย แล้วก็จะเป็นบัฟแจ็คเก็ตแบบนี้นะคะ ใส่มาหลายปีใส่มาจนเยินแล้วแบบไม่ต้องระวังแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาที่ใส่นะคะก็จะดึงออกมาแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มาพร้อมกับ ถุงเท้าไหมพรมแบบนี้อีกหนึ่งชั้นนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ จริงๆถุงเท้าควรจะใส่ก่อนที่จะใส่กางเกงนะคะ แต่บางทีอาจจะใส่ เอ่อ ใส่คลุมกางเกงก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เทรนด์แล้วแต่ความชอบ ถุงเท้าก็จะใส่ไม่รู้จะใส่เป็นเบสิกสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนมาก จะมีถุงเท้าหลักๆก็จะเป็นสีดำสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่า อากาศหนาวบางช่วงถนนบางช่วงจะยังเป็นน้ำแข็งอยู่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ ละลายแล้วล่ะ แต่ว่ายังละลายไม่หมดนะคะ ก็จะเป็นถุงเท้าเบสิกสีดำแบบนี้ ก็เอาลุคเอาแฟชั่น หน้าหนาวนะคะ อาจจะไม่ได้แฟชั่นมาก แต่ว่าเน้นที่ เอ่อ ให้ความอบอุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ รองเท้านะคะ ก็ยังเป็นรองเท้าคู่โปรด จะว่าโปรดไหม แต่ก็คือไม่รู้ว่าใส่ง่ายค่ะ แค่สวมๆเข้าไปไม่ต้องผูกไม่ต้องใดๆ ก็สะดวกดีนะคะ ก็คือข้อแนะนำของแม่นุชนะคะ เวลาเพื่อนๆซื้อรองเท้าวินเตอร์ก็คือซื้อเผื่อหนึ่งไซส์ สำหรับเราใส่ถุงเท้าหนาๆสองชั้นแบบนี้นะคะ หรือว่าถุงเท้าบางอย่างอาจจะต้องหนากว่านี้สำหรับในวันที่ อากาศติดลบนะคะ อย่าลืมค่ะ ก็ถือว่ามาแนะนำมาแบ่งปันนะคะ บางทีแฟชั่นหน้าหนาวอาจจะไม่ได้แบบเน้นสวยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ แม่นุชก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ ก็จะพอดีเลยเพราะว่าแม่นุชใส่รองเท้าที่ไซส์สามสิบหกนะคะ เราก็ซื้อมาเผื่อ แต่ว่าต้องลองค่ะ เพราะว่ารองเท้าบางที สามสิบหก อาจจะเท่า สามสิบเจ็ด แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเผื่อหนึ่งไซส์นะคะ ก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้นะคะ นี่ หรือบางคนเขาจะมีรองเท้าของอะไรนะของ อุ๊กก็จะออกแนวแบบแอคโคแนวประมาณนี้อุ่นๆแบบนี้คือแม่นุชชอบคู่นี้มากใส่ สบายๆใส่ง่ายเพราะว่าบางทีเวลาไปที่ โรงเรียนอนุบาลนะคะ โรงเรียนของลูกจะต้องถอดอะไรประมาณนี้ค่ะดูนะคะ รองเท้าก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ นี่เลยที่แม่นุชแนะนำเพื่อนๆนะคะ พอมาอยู่หน้าหนาว ยุโรปนะคะ หรือว่านอร์เวย์เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือนี่นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวอากาศจะมืด ข้อแนะนำของที่นี่ก็คือจะใส่เป็นเอ่อเป็นเวสเป็นเสื้อสะท้อนแสง หรือว่าจะใส่เป็น reflect แบบนี้ คาดไปที่แขนเสื้อ อีกอันนึงไม่รู้ทำหล่นหายที่ไหนก็ไม่รู้เป็นสองอันเวลาเดินแล้ว เวลารถที่เขาขับนะคะ เขาจะได้มองเห็นเราเวลาเราเดินถนน เพราะว่าที่นี่หน้าหนาวคือมืดมากนะคะ แล้วก็ ถุงมือค่ะ ถุงมือแบบนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็มีเป็นบุใยแบบนี้เพราะว่า หนาวนะคะ เวลาหนาวจะชาปลายนิ้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนนิ้วจะหัก แม่นุชก็จะเลือกที่จะใส่ เป็นถุงมือแบบนี้ค่ะ เป็นถุงมือผ้าร่มนะคะ แล้วก็บุใยข้างใน นี่ แล้วก็ไม่ได้อะไรมากมาย เป็น ถุงผ้าแบบนี้นะคะ ถุงผ้าก็มีสายสามารถสะพายข้างได้ cross body ได้ แล้วก็ หิ้วๆแบบนี้สำหรับใส่ของลูกใส่ขวดน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นอร์เวย์ที่จะขาดไม่ได้เวลาไปไหนมาไหนก็คือขวดน้ำค่ะ นี่จะไม่ค่อย ก็มีบ้างที่ซื้อแต่ว่าจะไม่ค่อยซื้อน้ำดื่มจะนิยม มีห่อข้าวไป ถ้าไม่ได้ไปไหนนานๆแม่นุชก็จะมีขวดน้ำใส่ไป มีผ้าเปียก มีนู่นมีนั่น มีกระดาษทิชชู่ เช็ดขี้มูกให้ลูก แล้วก็จะมีแค่ ซองใส่การ์ดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับ Winter Outfit วันนี้ในลุคสปอร์ตสปอร์ตแบบแม่นุชค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Winter Outfit หรือว่า Outfit of the Day คุณแม่ขาพาแต่งนะคะแม่นุชก็หวังว่าคลิปที่แม่นุชทำนะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ ที่มาจากไทยเพิ่งแต่งงานแล้วก็เข้ามาอยู่ยุโรปใหม่ๆนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆว่าแต่งตัวยังไงดี มาอยู่ยุโรปมาอยู่นอร์เวย์นะคะให้ร่างกายอบอุ่นจะต้องไปซื้อเสื้อผ้ายังไง อาจจะไม่ต้องแพงนะคะแจ็คเก็ตตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโครนได้มั้งไม่รู้ซื้อตั้งแต่มาอยู่ปีแรกๆนะคะของ บียังค่ะ ยังไงแม่นุชก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วก็ให้กำลังใจและ support แม่นุชด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามนะคะ ฝากไว้ค่ะ วันนี้ร่ำลาไปพร้อมกับ Winter Outfit แนว sport sport แบบนี้ค่ะ ไปแล้วจ้า bye